สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เลี่ยมเลนมานะครับ พอเลี่ยมเลนปุ๊บทีนี้โอ้โหแข็งมากนะครับแกะยากนะครับ ผมลองหลายวิธีแล้วนะแต่ผมยังไม่อยากทุบนะครับเพื่อนๆเออผมยังไม่อยากทุบเฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะลองหนีบดู ไม่ออกจริงนะ แข็งมากนะครับเลี่ยมเลนเนี่ยใครที่ไปเลี่ยมเลนนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า แกะยากนะครับผม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้ไฟลนนี่จะออกไหมนะ นี่ แกะออกได้ทีละนิดนะครับ กว่าจะแกะออกหมดนี่ผมว่า ไม่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับเนี่ย ใครที่มีวิธีแกะ แกะแบบไอ้ ที่เลี่ยมเลนเนี่ยแนะนำกันได้นะครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ไฟลนนี่มันจะละลายไหมนะครับ แต่ผมลองแกะแล้วมันแกะไม่ได้นะเพื่อนๆผมไม่อยากทุบนะ อ่าโอเคนะครับ โอ้แบบนี้นี่เองนะครับ อ่าหนีบไปเลยครับ อ้าว โอ้โหแน่นเหมือนกันนะครับแน่นมาก อือหือ แน่นจริงๆนะครับเพื่อน แตกแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้จะเอาออกไงต่อนะ เนี่ยลาล้าวแล้วล้าวแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาออกไงต่อ กี้ผมหนีบไงวะทำไมถึงแตกตกเลยวะ โอ้โหเหนียวมากครับ เลี่ยมเลนนี่เหนียวมากนะใครเลี่ยมเลนนี่คือแบบ คือไม่ต้องแกะเลยอะนะครับ หรือจะเป็นที่เราไม่รู้วิธีนะ เราอาจจะไม่รู้วิธีแกะก็ได้นะครับคนที่เขารู้วิธีเขาก็จะแกะง่ายกว่า ไม่มีกระดิกครับ เพื่อนๆนี่หนามากผมบอกเลยหนาจริงๆนะ โอ้โห สุดๆครับเหรียญนี้หนาจริงๆนะครับ เขาเลี่ยมเลนมาแบบหนามากเลยนะครับ ไม่กระดิกเลยนะเพื่อนๆ ต้องใช้ตัวคีมใหญ่นะในการหนีบนะ ไม่กระดิกเลยแตกให้แบบ ล้าวให้แบบพอดีใจนะอ่าสองฝั่งแล้วครับ สองฝั่งแล้วครับผมเอา ลองดูซิว่าจะออกไหมทีนี้ นะครับ ต้องทุบครับเพื่อนๆไม่ทุบไม่แตกจริงครับ เลี่ยมเลนก็เป็นแบบนี้ครับ เอาครับ ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ หนึ่งด้านนะ โอ้โหด้านหน้าอย่างหนา ด้านหน้าหนามาก เพื่อนๆด้านหน้านี่หนาปึ๊กเลยนะครับ เอา โอ้ผมว่าจะมาติดตรงหูเหรียญนี่แหละอีกทีหนึ่ง แล้วตรงหูเหรียญนี่ผมบอกเลยนะเป็นส่วนที่หนาที่สุดของของการเลี่ยมเลยนะ เออนี่ไม่มีกระดิกด้วยนะครับ เอา มันจะหลุดไหมเนี่ยนะครับ ก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆอันนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เนี่ย ตรงบนเนี่ยหนาสุดเลย คือผมจะเอาเหรียญออกมาแบบ มาส่องดูนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือมัน กรอบมันก็เก่าโอ้โหดูความหนา ดูความหนาเพื่อนๆนี่ โอ้เลี่ยมอย่างหนาเลยนะครับเลี่ยมเลนหนามากนะข้างหลังนี้ข้างหลังนี่บางนะ เนี่ยข้างหลังขนาดผมมองว่าหนานะแต่ว่าบางกว่า บางกว่าด้านหน้าครึ่งต่อครึ่งอ่ะนะครับด้านหน้าคือเลี่ยมหนามากอ่ะ เนี่ยแล้วโซนนี้ผมว่าจะหนาตึ๊บเลยเนี่ยที่ผมแกะยังไม่ได้เนี่ยนะ ที่ผมยังแกะไม่ได้เนี่ยโซนนี้จะหนาปึ๊กเลยแหละผมดูแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ หลุดออกมาแล้วครับเพื่อนๆหลุดออกมาแล้วนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ หลุดออกมาแล้วครับ เอ้ย โค้ดไม่ใช่นะครับเพื่อนๆโค้ดแบบนี้ไม่ใช่หูเหรียญหยาบๆแบบนี้คือจบเลยนะครับ จบเลยนะครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้จำโค้ดนะครับรุ่นนี้นะครับบารมีท่วมท้นนะครับ โค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะผมใช้เพื่อนๆสังเกตนะ อ่ะจะให้ได้จะให้ได้สังเกตดูโค้ดนะครับจะต้องโค้ดแบบโค้ดเหรียญนี้ไม่ใช่นะครับโค้ดเหรียญนี้ไม่ใช่ต้องโค้ดแบบนี้นะ นี่ต้องโค้ดแบบนี้ทุกทุกทุกพิมพ์นะครับนี่ อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้จะเป็นโค้ดเดียวกันกับโค้ด โค้ดของเหรียญเอ่อ เหรียญภปรปีสองสามที่เป็นเหรียญเก๊อะเพื่อนๆนี่โค้ดเดียวกัน ถ้าโค้ดตัวนี้อยู่บนเหรียญหลวงพ่อเกษมรุ่นไหนนะครับเพื่อนๆให้ สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับอ่านี่โค้ดแท้ต้องแบบโค้ดแท้ต้องแบบนี้นะเพื่อนๆนะนี่ นี่นะครับโค้ดแท้ต้องแบบนี้นี่นะครับ โอเคครับ ถือว่าได้รู้กระจ่างกันไปนะครับ